หนึ่งดับเดือนดาว คอยสาวลับมา เจ็บในหัวใจหนักหนา เมื่อรู้ว่าเธอควงคนใหม่ ไม่นึกไม่ฝัน ว่าเธอนั้นจะมาเปลี่ยนไป สาวเทคนิคคนงามหน้าใส ไปกับช่างไฟ ที่ในโรงเรียน ที่ตั้นคันรายเคยสอนทายพี่ และใสลืมมาวันนี้ น้องคนดีให้พี่นั่งเหงา บรนว่าแดดน้องจึงเซ็ต ไปเป็นของเขา ลืมคิดตั้นขึ้นรายคันเก่า ลืมรักสองเราลืมนุ่มถึงยน รักแท้น้องบอกว่ามันแพ้แดด พี่เจ็บหัวแม็ด ได้แค่นั้นแล้วทำไมมอง สาวเทคนิคปวส บัญชีปีสอง ระวังให้ดีเดินน้องระวังอีทอง กับนวาแดน เลิกเรียนคนดีพี่ยังคอยท่า แต่ละพี่ต้องขายหน้า เมื่อแดดมาตัดหน้าเราไป น้องบอกว่าแดด คันไม่บ่นำสบาย ไม่เหมือนรถพี่ทั้งเก่าทั้งราย นั่งก็ไม่บายแทบ ยังเจ็บว่า